ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะขอหยิบยกเรื่องของจิตของผู้มีบุญเป็นอย่างไร ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งสละออกยิ่งเพิ่มพูน สำหรับจิตของผู้มีบุญ หนึ่ง ไม่บ่น เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นปัญญา ทำให้ยอมรับต่อความเป็นจริงของชีวิต ทำให้รู้ เห็น และเข้าใจถึงระดับวาสนาของตนและบุคคลอื่น ความเป็นไปของชีวิตนั้นขึ้นตรงต่ออำนาจบุญกรรมที่ทำไว้ บ่นไปก็แค่นั้นเอง ที่ได้มาที่มีอยู่ ที่เสียใจ ที่ไม่ได้ดั่งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันคือผลแห่งกรรม อันเป็นสมบัติของเราเอง สอง ไม่กลัว เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความเข้มแข็ง กล้าหาญ ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ทำให้ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคและปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะมีความมั่นใจในความเป็นผู้บริสุทธิ์ ความเป็นผู้มีบุญของตน เมื่อจะคิดจะทำอะไรลงไป ล้วนมีกำลังบุญมารองรับทั้งหมดทั้งสิ้น สาม ไม่ทำชั่ว เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นตัวควบคุม บริหารจัดการตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ทำให้เกิดความกลัว ความละอายต่อบาป ต่อกรรม ความผิดน้อยใหญ่ ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เห็นถึงความเสียหาย หลายภพหลายชาติ เห็นถึงผลกระทบต่อครอบครัว ต่อโลกต่อสังคม อย่างมากมายมหาศาล สี่ ไม่คิดมาก เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความสะอาด ความสว่าง ความสงบ ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ทำให้เกิดพลังแห่งความสงบ แห่งจิตแห่งใจ ไม่ฟุ้งซ่านรำคาญใจ ไม่คิดเป็นทุกข์ ความคิดทุกความคิด ล้วนนำมาซึ่งความเบิกบานใจ ไม่คิดเบิกความทุกข์มาใช้ก่อน ห้า รอได้ คอยได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความใจเย็น มีความยืดหยุ่น ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ไม่ใจร้อน ใจเร็ว เห็นถึงจังหวะ และโอกาสของชีวิต หก อดได้ทนได้ เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นพลังงานเข้มแข็งตามกำลังของบุญญฤทธิ์ทำให้มีความอดทนที่เป็นหนึ่งเป็นเลิศมีความคิดที่ไม่หวั่นไหว เห็นความสำเร็จทุกชนิดมาจากความอดทนอดทนอย่างมีความสุข เจ็ด สงบได้เย็นได้ เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะเป็นสภาพให้เป็นคนที่สงบได้เย็นได้ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ไม่เป็นคนที่ร้อนรนกระวนกระวายสับสายวุ่นวายในสิ่งที่เป็นสาระในสิ่งกำลังจะเกิดขึ้นแม้จะตกอยู่ในเหตุการณ์ที่เลวร้ายก็ทำใจได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แปด ปล่อยวางได้ เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นคนที่รู้จักการละการวางตามกำลังของบุญญฤทธิ์ไม่เป็นคนที่แบกทุกอย่างที่ขวางหน้ายึดทุกอย่างที่เกิดขึ้น เก้า รู้ได้ตื่นได้และเบิกบานได้ เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความรู้ตื่นเบิกบานตามกำลังของบุญญฤทธิ์เป็นผู้รู้ต่อความเป็นจริงของชีวิตไม่ปล่อยให้ตกไปในกระแสของความโลภความโกรธความหลง และนี่ก็คือจิตของผู้มีบุญคำสอนของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน และต่อไปจะขอหยิบยกนิทานสั้นเรื่องหนึ่งซึ่งหวังว่าจะเป็นข้อคิดที่ดีสำหรับท่านผู้ฟังว่าการที่เรานั้นมีปัญหาอุปสรรคก็อย่าท้อแท้ถึงจะท้อแต่ใจไม่ถอยคือคนหัวใจแกร่งมีความสุภาพอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนสุขุมเยือกเย็นคือคนใจเย็นมีเมตตาปราณีดีต่อคนอื่นหยิบยื่นไมตรีคือคนใจดีมีความมุ่งมั่นบากบั่นทำงานจนสำเร็จคือคนใจใฝ่สำเร็จ มีความตั้งใจดีปฏิบัติธรรมนำมาใช้ในชีวิตอย่างถูกต้องคือคนใจบุญใจกุศลณวัดสมๆแห่งหนึ่งเณรน้อยเล่าให้ภิกษุชราฟังด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ วัดเล็กๆแห่งนี้มีแต่ท่านกับข้าเพียงสองรูปตอนที่ข้าลงเขาไปบิณฑบาตชาวบ้านเอาแต่พูดจาดูถูกถากถางข้าว่าข้าเป็นเณรป่าบ้างละว่าข้าเป็นเณรบ้าบ้างละไม่ค่อยมีใครใส่ใจทำบุญค่าธูปค่าน้ำมันตะเกียงเลย เช้านี้ตอนออกไปบิณฑบาตอากาศข้างนอกหนาวเย็นมากแต่ก็ไม่มีใครเปิดประตูให้ข้าเลยอาหารที่บิณฑบาตมาก็น้อยนิดน่าเวทนา ท่านอาจารย์ขอรับที่ท่านเคยกล่าวว่าวัดของเราจะเจริญรุ่งเรืองเสียงระฆังที่อุบาสกอุบาสิกามาเคาะตีจะดังไม่ขาดสาย น่ากลัวว่าจะเป็นเพียงความฝันเสียแล้วขอรับ พระภิกษุชราขยับกายและปรับจีวรจากนั้นก็นั่งหลับตาฟังไม่พูดอะไร เณรน้อยเห็นว่าภิกษุชราไม่กล่าวอะไรก็บ่นต่อไปเรื่อยๆครู่หนึ่งผ่านไปภิกษุชราจึงเอ่ยขึ้นว่า ลมเหนือพัดมาไม่ขาดสายเจ้าอยู่ข้างนอกหนาวไหม หนาวสิขอรับกระผมหนาวจนขาจะเป็นน้ำแข็งอยู่แล้วเณรน้อยกล่าว ถ้าอย่างนั้นคืนนี้เราเข้านอนเร็วสักหน่อยจะดีกว่านะ พระภิกษุชราให้เณรน้อยดับตะเกียงจากนั้นก็เข้าห้องเพื่อที่จะพักผ่อน เมื่อผ่านไปประมาณหนึ่งภิกษุชราได้เอ่ยทำลายความเงียบว่า ตอนนี้เจ้ารู้สึกอุ่นหรือยัง อุ่นแล้วขอรับ ตอนนี้อุ่นเหมือนนอนอยู่ท่ามกลางแสงแดดอุ่นขอรับเณรน้อยตอบ ผ้าห่มตอนที่วางอยู่ที่เตียงมันเย็นเฉียบแต่เมื่อเรานำมาห่มมันกลับอุ่นขึ้นทันทีเจ้าคิดว่าผ้าห่มทำให้คนอุ่นหรือคนทำให้ผ้าห่มอุ่นล่ะภิกษุชราเอ่ยถาม เณรน้อยหัวเราะและตอบกลับไปว่า ท่านอาจารย์ท่านนี่แซงถามผมแน่ๆผ้าห่มจะทำให้คนอุ่นได้อย่างไรกันคนต่างหากที่ทำให้ผ้าห่มอุ่นนะขอรับ ในเมื่อผ้าห่มให้ความอบอุ่นแก่เราไม่ได้แถมเรายังต้องให้ความอบอุ่นแก่มันแล้วเราจะห่มผ้าห่มไปทำไมกัน เณรน้อยได้ฟังแล้วก็ครุ่นคิด แม้ผ้าห่มจะให้ความอบอุ่นแก่เราไม่ได้แต่เพราะความหนาของผ้าห่มช่วยรักษาไออุ่นของตัวเราเอาไว้ได้ ทำให้เรารู้สึกอุ่นสบายภายใต้ผ้าห่มนั้นขอรับ เมื่อภิกษุชราได้ฟังก็ถึงกับหัวเราะออกมา ภิกษุอย่างพวกเราก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่นอนอยู่ใต้ผ้าห่มหนาๆผืนนั้นและเวไนยใต้หล้านี้ก็ไม่ต่างอะไรกับผ้าห่มผืนหนาผืนนั้นขอเพียงผู้บำเพ็ญอย่างเรามีจิตใจใฝ่ในความดีผ้าห่มที่หนาวเย็นก็จะได้รับไออุ่นจากพวกเรา จากนั้นผ้าห่มก็จะเป็นผู้รักษาไออุ่นไว้ เรานอนอยู่ใต้ผ้าห่มจึงทำให้เรารู้สึกอบอุ่น แล้วที่ว่าวัดของเราจะเจริญรุ่งเรือง เสียงระฆังที่อุบาสกอุบาสิกามาเคาะตีจะดังไม่ขาดสาย ยังจะเป็นเพียงแค่ความฝันอยู่อีกหรือเปล่า เมื่อเณรน้อยได้ฟังก็แจ้งใจในทันที พอวันรุ่งขึ้น เณรน้อยก็ตื่นแต่เช้า และรีบลงไปบิณฑบาต แม้จะพบกับคำเสียดสีและสีหน้าที่ดูถูกดูแคลนจากผู้คน แต่เณรน้อยก็ยังสำรวมกิริยาต่อผู้คนเหล่านั้น ยี่สิบปีให้หลัง วัดแห่งนี้ก็ได้สร้างพระอารามใหญ่ขึ้นมาบนเนื้อที่ใหม่ ไกลจากวัดเดิมสิบกว่าลี้ มีพระภิกษุก่อเกิดขึ้นอีกมากมาย และมีอุบาสกอุบาสิกาเข้ามาถวายธูปเทียนอย่างไม่ขาดสาย เณรน้อยรูปนี้ก็กลายเป็นเจ้าอาวาสแทนภิกษุชราที่มรณภาพไป เราทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้ ต่างก็ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ผ้าห่มกันทั้งนั้น ผู้คนรอบข้างคือผ้าห่มผืนหนา และเมื่อใดที่เรามอบไออุ่นให้กับผ้าห่ม ผ้าห่มก็จะรักษาไออุ่นนั้น คืนให้กับเราเสมอ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูล มาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณ เป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ และหวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้ข้อคิดจากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ